แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเดชแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอา
เดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดนะฮะ โดยมีอาจารย์เจจะไปชี้จุดนะฮะค้นหาจุดที่
ห้าสามสิบหกวันนี้
มีการกล่าวอ้างว่ามีการโยนน้องทิ้งไว้นะฮะหลังจากที่อาจารย์เก็บตีศูนย์ไปนะฮะ
ละเอียดมีอะไรครับ อาจารย์เจจะให้ละเอียดช่วยอะไรเอ่ย
ยังยัง จุดที่อาจารย์ สงสัย ก็มีพวกนี้ที่จะค้น
เนี่ยอาจารย์เจแล้วก็ณเดชน์นะครับมาดูจุด ที่สงสัยคาดว่าจะมี
ตรงไหนที่ว่าเป็นจุดที่
น้อง
น่าจะเป็นไปได้ที่สุดอาจารย์ ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
มุมนี้ครับ
ห่างจากกอไผ่มาประมาณสัก สิบเมตรเนาะ
เนี่ยแหละ
สิบเมตร
คือผมก้อนหินสองก้อนเนี่ย
ก้อนหิน บริเวณก้อนหิน
ตีแล้วนะขึ้น แค่มุมนี้ ตัวโค้งเลย
ต้องรอให้ดินมันแห้งก่อนไหมครับอาจารย์
จริงๆถ้าเรารอ เห็นพี่ต้อยบอกว่าจะรอแห้งอะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เกลี่ยหน้าดินออกมันจะไม่แห้งนะ
ใช่
จะแห้งไม่สุด
มันก็จะเป็นเลนนี้ตลอด แข็งแน่
แข็งหน้าแต่ข้างในก็ยังนิ่มเหมือนเดิม
ระวังนะ
นิ่มครับนิ่ม
ระวังนะพี่ผัดนะ ลุกเข้าไปนี่ เหนื่อยไหมไหม ฝีมือ
อันนี้คืออาจารย์เจพามาทำอะไรครับเนี่ย
จุดภารกิจที่จะมีการค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
มาชี้จุด บริเวณที่น่าจะเป็นไปได้ มาชี้จุดโครงกระดูกน้องน่าจะอยู่บริเวณนี้
ใช่ครับ น่าจะน่าจะขุดขุดบริเวณนี้ง่ายโอ้นี่รอยเท้าตรงเงินตัวทองลงนะเนี่ย
ครับ ตรงไหนฮะ
คืนด้วย
อืม
อาจารย์
เห็นไหมเนี่ยตรงที่เท้าพี่เขาเนี่ยเนี่ยรอยเล็บมันอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
มีตัวเงินตัวทองขึ้นมาสำรวจพื้นที่แล้วหลังจากดินมาเทเนาะ นี่ฮะ นะฮะต้องมาหาตรงบริเวณนี้นะ เพราะว่า ดินจากน้ำนะฮะ
มันแยกไม่ออกระหว่างกิ่งไม้กับตัวกระดูก ต้องดูดี
เป็นจุดที่น่าสงสัยนะว่า
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่อาจารย์เจ คาดว่า
ๆดินไม่แห้ง
จะพบน้องนะฮะ
ดินไม่แห้งจริง ไม่แห้งครับไม่แห้ง
ดินก็เริ่ม เป็นก้อน
เป็นก้อนครับแต่ไม่แห้ง
แต่ไม่แห้ง
นิ่มเลย เหยียบไปมันนิ่มมากเลย ตัวที่เบาๆด้วย
โอ้แต่ก็กองใหญ่เหมือนกันนะณเดชน์ไหนแล้วล่ะ
ใช่
ไปไหนแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวไปไหนล่ะ
โถ่เอ้ย
เว้ยไม่มาดูหน้างานเลยอ่ะ พอเห็นกองดินเดินหนีเลย
คือจะให้ทำยังไงครับอาจารย์เจ
คือจริงๆแล้วนะครับถ้าเดี๋ยวต้องรอตำรวจแล้วเขาอนุญาตไหมถ้าอนุญาตเสร็จปุ๊บแบบ เราก็ค่อยๆ เหมือนเอาจอบอะช้อนหน้าดินออก
อืม
ช้อนหน้าดินออกหน้าดินออกหน้าดินออกตะกุยลงไปก่อน ตะกุยลงไปก่อนแล้วก็ตีแต่ว่าเพียงแค่มุมนี้ สนใจแค่มุมนี้
แมวแมวไมโครเนี่ยแปะมันยืนตรงนี้นะครับยื่นแขนกวดลงไปอย่างนี้เลย
ว่า กวาดเสร็จคนก็ต้องกวาดอีก
ใช่ให้มัน
คนก็ต้องตีอีกรอบหนึ่ง
ให้มันแห้งข้างล่างอีก
แต่ประเด็นคือมันจะมันไม่แห้งแกะเนี่ยแหละ
กวด
มันมันมันไม่แห้งสนิทเนี่ย
เปิดอีกหน่อยเองเนาะ
ใช่ คือเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ไม่แห้งให้ได้แล้วอะ
ใช่ ถ้าเป็นใช้ใช้คนเนี่ยโอ้โห
เป็นจุดที่น่า
มันหนานะ
หนาจังเนี่ยเป็น
สงสัยครับจุดนี้หลังจากทิ้งเรือและกองดินขึ้นมา
ห้าสิบเซนเลยที่เรายืนเนี่ยจากพื้นเดิมเนี่ย
ต้องเกลี่ยให้มันบางๆมันจะได้แห้งติดข้างล่าง
กองตรงบริเวณนี้นะครับ อาจารย์เจ ตั้งข้อสังเกตว่าจะมีร่างน้องบริเวณนี้
ไม่ใช่ไมโครเลย
ก็ขอจะตำรวจในการค้นหาได้สำหรับจุดตรงนี้นะ
ตรงดินเลนตรงนี้อาจารย์
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนเผื่อมีหลักฐาน
ใช่ครับต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนนะ
ยังยัง กระดูกชิ้นนั้นยังพิสูจน์ไม่ได้เนาะ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ
ยัง
ใช่ครับ
ที่อาจารย์เจลงพื้นที่เลย
ไม่มีการแถลงข่าวว่ากระดูกชิ้นนั้นเป็นของสัตว์หรือของมนุษย์ ต้องรอก่อน
เนี่ยอย่างเงี้ยเราเนี่ย อันเนี้ยสมมุติเป็นแบบเนี้ยเรา มันต้องดูด้วยคือต้องใช้สายตาคนจริงๆอะว่ามันเป็นกระดูก เป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องแห้งจริงๆนะ
ต้องให้จริงๆครับ
ต้องแห้งต้องแห้ง
อันนี้มันหนาด้วย มันจะแห้งแค่ผิวข้างบน
แล้วไอ้ที่เป็นไอ้ที่เป็นก้อนๆเป็นแผ่นเดียวกันนี่ล่ะ
ใช่
ก็คงไม่น่าจะ มีอะไร
มันก็ต้องตีขึ้นมาครับเพราะแต่ใช่มันต้องตีออกมาอย่างเงี้ยมันต้องตีออกมา
ต้องตีอีกใช่ไหม
เมื่อกี้มีเศษอะไรหลุดออกไป
เศษหินเนี่ย
เศษดินเนี่ยแหละ
เหมือนที่โค้ง
โอ้ ใส่หน้ากากอะไร
มันก็คล้ายๆไปหมดนะ
<laughs> ที่โค้งวะ อยู่สันหลัง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ดินดินดิน
ดิน
เนี่ยมันเป็นสีเนี้ย
คล้าย
นี่มันเป็นสีดิน
คล้ายกระดูกนะมองมองยังไงก็เหมือนกระดูก
อันนี้เป็นแผ่นเป็นแผ่นฝั่งนี้กระดูกหรือเปล่าครับ
เบื้อง
กระเบื้อง กระเบื้อง
เนี่ยเนี่ยต้องเคาะถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่มันต้องดูเนี่ย
แห้งแล้วค่อนข้างแข็งนะดินค่อนข้างแข็งนะครับ
มันก็ไม่มีทาง ไม่มีทางมันจะแห้งได้นี่ก็เปียกอยู่เลย
เป็นจุดบริเวณที่น่าสงสัยนะครับเพราะว่าไม่ห่างจากจุดที่ทิ้งน้องเลย
เปียก
จุดบริเวณ
แต่จุดพิกัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์เจ
ใช่ครับคือเมื่อ
ดินขึ้นมาก็จะมา
จากก้อนหินเนาะ
คืออันเนี้ยจากการลากขึ้นมานะ
ซึ่ง
จากก้อนหินหลังที่มนามา
ดินกองตรงเนี้ย
ได้สร้าง
ขึ้นมา
ยังไม่มีการค้นหา
ขึ้นมา ถ้าว่ามีสัตว์เสียชีวิตจริงเนี่ย ก็จะได้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำมาประกอบ
อาจารย์ปีบอกว่าจะเน้นตรงจุดนี้นะทุกท่าน
ความกว้างประมาณสัก สี่เมตรห้าเมตร
เสานี้กับเสานี้ ความกว้างประมาณสักสามเมตร
สามเมตร
สามเมตรไล่ขึ้นมา
ยาว
ก็ยาวขึ้นมานี่เลย บริเวณตรงนี้นะพูดง่ายๆว่าตรงนี้เลยนะทุกท่าน
สามคูณ หกสามคูณ
คืออันนี้มันเป็นเป็นเลนที่ที่อยู่บริเวณที่จุดโยน
ครับ
ครับมันไม่ได้มีอะไรว่าเป็นอะไรลี้ลับคือเป็นบริเวณที่จุดโยนอ่ะแล้วก็ทับขึ้นมาบนนี้
ตักมาจากคลอง
ใช่ครับใช่ครับ
มาโยนไว้ตรงบริเวณนี้
ใช่ครับโยนไว้โดยที่อันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย แค่นั้นเอง
ครับก็เลยเกิดข้อสงสัยเนาะอาจารย์
มันก็ต้องพิสูจน์ให้สิ้นไปเพราะว่ากองดินกองนี้เป็นสุดท้ายของเราไหม มันเป็นจุดสุดท้ายที่ที่เราจะหาได้แล้ว
เพราะมันตอนนี้มันตันตันหมดแล้วหนทางที่จะค้นหาเพราะว่าค้นหารอบ หมู่บ้านแล้ว
ครับ มัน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 สุดอยู่ที่นี่
อาจารย์เย็นนี้นอนวัดไหมครับ
ไม่ได้นอนครับวันนี้ไม่ได้นอนครับมีโชเฟอร์ไม่ให้เรานี่ผมมาจากตราดเลยนะเพราะว่าลุงแก่นกระเชิญมา
โอ้โห ลุงแก่นเชิญมาที่จะไปดูกันที่สิบกิโล
ใช่ครับใช่ครับสิบกว่ากิโลเนี่ยครับ
อาจารย์
เรากำลังรออยู่เลย
ชาวบ้านนะครับลุงแก่นเชิญอาจารย์มาไปพิสูจน์จุดที่ ลุงแก่น ได้เห็นเอาไว้
ว่าเชิญมา
ใช่ไหมใช่ สิ่งที่เราตามหาอยู่ไหมอะไรประมาณห่างจากจุดเกิดเหตุสิบเอ็ดโล เดินทางมาจากตลาด
ไม่ได้ค้างเนาะ
นี่ก็คล้ายๆเสื้ออยู่เสื้อเด็กด้วย แขนเล็กๆอยู่นะ
อืม ใช่อยู่
มีเสื้อเหมือนกัน
อืม
นี่เป็นเสื้อเด็กเหมือนกันนะทุกท่าน
ถ้าเป็นสี อ่า อะไรนะ สก๊อต
เสื้อเนี่ย
กางเกง
ใช่เลยนะ
เป็นกางเกงนะทุกท่าน
กางเกงกางเกง
กางเกง
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย